อันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับว่าหัว K S M แปด เนี่ย ที่มันแพงเนี่ยมันดียังไงนะครับ อันนี้นะครับ
Check one two เสียงนะครับ Check one two เดี๋ยวลองปิดเอฟเฟกต์ Check one two two check one two two กำหัวไมค์นะครับ Check one two two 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 check one two two
ก็คือมันจะไม่เปลี่ยนทิศทางการรับเสียงนะครับ รับเสียงจากทางเดียวเลย ด้านบนอย่างเดียว คือกำหัวไมค์กับไม่กำหัวไมค์เนี่ย เสียงไม่ต่างกันเลย ต่างกันน้อยมาก ถ้าเป็นไมค์อย่างอื่น พอกำปุ๊บนี่ทั้งหอนทั้งอะไรขึ้นมา คือ K S M แปด ก็คือจะทำมาแก้ในจุดนี้โดยเฉพาะนะครับ
Check one two one two check one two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  นี่ครับกำ check one two one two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 .
ทำมาเพื่อคนที่ชอบกำหัวไมค์โดยเฉพาะนะครับ ครับผม